ฮัลโหลฮาวาย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฮาวายก็มาอยู่ที่ข้างหน้าสวนสัตว์แล้วนะคะ แต่รู้สึกว่ายังไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยฮาวายจะรอให้สวนสัตว์เปิดก่อนนะคะ แล้วก็เราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าในสวนสัตว์แห่งนี้มีสัตว์อะไรบ้างนะคะ ตื่นเต้นเล็กๆค่ะ สวนสัตว์เปิด 10 โมงนะคะ ก็ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ 2 เหรียญค่ะ เด็กต่ำกว่า 2 ขวบเข้าฟรีนะคะ ที่นี่จะถูกนะคะ เพราะว่าเป็นสวนสัตว์ของอุทยานค่ะ ฮาวายก็เข้ามาแล้วนะคะ มีแต่คนบอกว่าโอ้ยอย่าเข้ามาเลย มีหมากับแมวนะคะฮาวายคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่มากกว่าหมากับแมวนะคะ ก็มาเจอกับกรงหมาจิ้งจอกนะคะ หมาจิ้งจอกแบบนี้นะคะจะเห็นได้บ่อยนะคะ ในตอนกลางคืนนะคะ จะออกมาแถวหมู่บ้านด้วย ต้องระวังตัวให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็จุดต่อมานะคะ ก็จะเป็นพี่งูทั้งหลายค่ะ ก็จะเป็นกรงของสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับกิ้งก่านะคะ ในตระกูลสัตว์เลื้อยคลานแบบนี้นะคะ ดูหางตัวนี้สิคะแหม ถ้ามีดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย ฮาวายจะมาขอเลขไปซื้อลอตเตอรี่เลยนะคะเนี่ย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ และโชคดีตลอดไปนะคะ ที่ดูกิ้งก่าตัวนี้นะคะ และต่อมานะคะ ไม่ช้าเลยนะคะ ฮาวายก็หาค่ะ ว่าจะเจอตัวอะไรนะคะ ก็เจอนกทั้งสองตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นนกน่าจะต่างสายพันธุ์กันนะคะ เพราะว่าดูจากสีแล้วนี่ก็เป็นความแปลกนิดนึงค่ะ ต่อมาเป็นงูค่ะ งูตัวนี้นะคะ เหมือนกับหลับอยู่ ตอนแรกฮาวายคิดว่าเขาสตาร์ฟไว้หรือว่าตายนะคะ แต่หลับอยู่ค่ะ เจ้าหน้าที่บอกหลับอยู่นะคะ แล้วกรงต่างๆนี้นะคะ ก็จะมีบรรดาสัตว์เลื้อยคลานค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแมวป่านะคะ โอสลอตค่ะ แมวป่าพันธุ์นี้นะคะ ก็จะเขาเรียกว่าเขามีกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะคะ คนกลุ่มหนึ่งที่ชอบเลี้ยงสัตว์ประเภทสัตว์ป่าแบบนี้นะคะ ฮาวายถือว่าสัตว์ป่าเนี่ยยังไงคือสัตว์ป่านะคะ แมวบ้านหมาบ้านธรรมดานี่ยังน่ากลัวเลยนะคะ ถ้าสัตว์ป่าเนี่ยฮาวายคิดว่ามันไม่เหมาะกับการที่จะมาเลี้ยงนะคะ ถ้ามาอยู่ในกรงแบบนี้ก็ไม่เหมาะค่ะ แต่ว่ามันเป็นกรณีศึกษานะคะ ให้เราได้ศึกษาว่าแมวป่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ และตัวนี้นะคะ Bobcat นะคะฮาวายว่าเขาเป็นสัตว์ที่หน้าตาดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับ friendly ด้วยฮาวายก็ยืนคุยกับเขาสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็กระดิกหางให้นะคะ สังเกตดูนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นมิตรด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่เข้าใกล้ดีกว่า ให้เขาอยู่ในกรงแบบนี้จะดีกว่าค่ะ เวลามาสวนสัตว์เนี่ยก็ต้องมองหาด้วยนะว่า พี่ท่านอยู่ตรงไหนนะคะ เหมือนบ้านละตัวเลยอะ่ะ เหงาไหมเธอ ถ้าจะเหงา ไปดูสิใครร้องดัง ร้องดังมากเลยนะ ฮาวายได้เข้ามาใกล้ชิดมากๆเลยนะคะ ห้ามจับ ห้ามจับ อาบแดดเนาะ สวัสดีตอนเช้า Good morning. Good morning everybody. สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ หลับสบายไหมครับ หลับสบายไหม ส่วนใหญ่นะคะ สัตว์ที่นี่ก็จะเป็นสัตว์เล็กนะคะ แล้วก็จะเป็นสัตว์ที่น่ารักค่ะ ก็เหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วก็มีเต่าที่มีอายุเยอะด้วย ฮาวายคิดว่าน่าจะเป็นเต่าพันปีประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีสัตว์ประเภทนกนี่ค่ะ เยอะมากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ฮาวายก็พยายามถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่าในบางกรงนั้นนะคะ สัตว์ก็ไปแอบอยู่นะคะ ก็ช่วยฮาวายดูนิดนึงนะคะ ก็จะมีนกหลายๆพันธุ์ค่ะ ก็ให้เราได้ศึกษานะคะ แล้วก็มีตัวที่สแกนด้วย เพื่อที่จะได้ให้เรารู้ข้อมูลมากขึ้นนะคะ ถ้ามีใครสงสัยและอยากจะรู้ข้อมูลนะคะ เขาก็แต่ละกรงเนี่ย เขาก็จะมีให้เราสแกนเข้าไป แล้วเขาก็จะบอกเลยนะคะว่าสัตว์นี้เป็นสัตว์ประเภทไหนนะคะ มีอายุเท่าไหร่นะคะ ก็มีหลายๆตัวเลยนะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ฮาวายก็ขอโทษด้วยเพราะว่าก็พยายามแล้วนะคะ อย่างนกฮูกนี่ก็อยู่ในกรงที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าสีดำนิดนึงอะค่ะ ฮาวายก็ยืนสักพักหนึ่งนะคะ อย่างสัตว์ตัวนี้ก็เป็นประเภทของเสือค่ะ ก็มีความปราดเปรียวน่ากลัวนะคะ แต่ก็ขนาดอยู่ในกรงเนี่ยก็ยังจะหวาดๆนิดนึงนะคะ เวลาเขาเดินมาเนี่ย ฮาวายก็เผลอถอยหลังนิดนึงนะคะ จำได้นะคะ โมเมนต์นั้นคือถอยหลังนิดนึงค่ะ ในกรณีสัตว์บางตัวนะคะ ก็ไม่เห็นนะคะ แต่ตรงนี้ก็เป็นแรคคูนค่ะ แรคคูนนี่ก็จะเห็นอยู่ทั่วไปตามหมู่บ้านด้วยนะคะ เขาจะออกมาเวลากลางคืนนะคะ ก็บ้านไหนที่มีผลไม้เนี่ยก็จะโดนขโมยผลไม้เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะแรคคูนเนี่ยก็จะทานผลไม้เป็นหลักค่ะ ฮาวายก็ชอบดูพฤติกรรมของเขานะคะ ก็กินผลไม้อย่างเขาเรียกว่าใจเย็นค่ะ และตัวนี้นะคะ ฮาวายพยายามมองหาเขานะคะ เขาเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กด้วยนะคะ แล้วกรงของเขาเนี่ยก็จะมีสระน้ำส่วนตัวด้วย ถือว่าสมบูรณ์ค่ะ มีทั้งน้ำตกนะคะ มีทั้งสระน้ำส่วนตัว แต่หาไม่เจอค่ะ พยายามหาแล้วนะคะ ต่อมาก็เป็นม้านะคะ สายพันธุ์หนึ่งนะคะ ฮาวายก็พยายามมองหานะคะ แต่ว่าเขายังหลบอยู่ในบ้านของเขานะคะ ก็จะเห็นดูสิคะ ไกลๆนั้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกรงพี่หมีนะคะ ก็เห็นพี่หมีหนึ่งตัวนะคะ อยู่ในสระน้ำนะคะกำลังเล่นน้ำอย่างสบายใจเลยนะคะ แล้วก็มีพี่หมีตัวใหญ่นี้ขาเจ็บค่ะ อายุท่าทางจะเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ขาเจ็บด้วยฮาวายยืนดูสักพักหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะขาเจ็บนะคะ ตอนแรกฮาวายคิดว่าเขาจะอายุเยอะแล้วแก่เดินไม่ไหวไม่ใช่ค่ะ ขาเจ็บค่ะ ต่อมานะคะเป็นกรงของพี่สิงโตนะคะ ตอนนี้นะคะก็ยังไม่เห็นพี่สิงโตออกมานะคะฮาวายก็พยายามมองหาแต่ว่าเดี๋ยวยังไงจะกลับมาที่กรงพี่สิงโตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาน่าจะเดินมาจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นเหมือนเป็นสะพานเชื่อมค่ะ ระหว่างบ้านพี่สิงโตนะคะ แล้วก็กรงที่ออกมาให้กับท่านผู้ชมได้เห็นกันนะคะ เขาสร้างได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกรงของพี่เสือจากัวนะคะ ตอนนี้ก็ยังเงียบสงบอยู่นะคะ ยังไม่เห็นนะคะฮาวายก็เดินมารอบๆนะคะ ก็เห็นเจ้าหน้าที่วางอาหารเป็นจุดๆค่ะ เพื่อพี่เสือออกมาแล้วนะคะ ก็จะมารับประทานอาหารเป็นจุดๆไปนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้เห็นกันอย่างทั่วๆกันค่ะ กรงเขาสวยงามมากเลยนะคะ มีบ่อน้ำส่วนตัวอีกแล้วค่ะ กรงเริ่มเปิดแล้วนะคะ พี่เสือก็ยังจดๆจ้องๆนะคะ เสือจากัวนี่ที่เห็นนี่คือจะเป็นเสือสีน้ำตาล แต่ว่าที่ฮาวายเห็นเนี่ยเป็นเสือสีดำแล้วก็มีลายๆด้วยนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเสือตัวนี้เรียกเสือจากัวหรือเปล่านะคะ ก็กินน้ำแข็งอย่างสบายใจค่ะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาก็ enjoy ในส่วนของเขาไปนะคะ เราก็ enjoy ในส่วนของเราค่ะ เขาจัดสถานที่ได้ดีนะคะฮาวายชอบมากๆเลย มีทั้งสปริงเกิลนะคะ ช่วยให้สัตว์คลายร้อนด้วยนะคะ แล้วก็มีจุดที่ให้กับคนที่มาเนี่ยพักผ่อนด้วยนะคะ ก็เป็นหมาจิ้งจอกอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ มองไปก็เพลินนะคะ ก็หาสัตว์กันไปนะคะว่าอยู่ตรงไหนกันนะคะ อาจจะเป็นสวนสัตว์เล็กๆนะคะ แต่มันก็เพลินค่ะทำให้ทั้งผู้ปกครองนะคะ ทั้งตัวเด็กเองเนี่ยมีความสุขแล้วก็สบายใจแล้วก็ผ่อนคลายในวันหยุดในวันธรรมดาด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเม่นค่ะฮาวายก็ไม่ค่อยได้เห็นเม่นนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็จะเห็นที่ในสวนสัตว์เท่านั้นนะคะ และวันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมานะคะฮาวายก็ได้มีความสุขนะคะ ก็มายืนผ่อนคลายตรงนี้สักพักหนึ่งก่อน ก็เย็นสักพักหนึ่งก็กลับมาที่กรงของพี่สิงโตค่ะ เราก็จะเห็นนะคะทั้ง3ตัวเลย นั่งอยู่บนเขาเรียกว่านั่งอยู่บนน้ำตกเลยนะคะ เป็นเจ้าป่าทีเดียวค่ะ ถึงจะเป็นสิงโตเด็กนะคะ แต่ก็ยังมีความเขาเรียกว่าสง่างามนะคะ แล้วหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจกับกรงนี้มากเลยทีเดียวนะคะ เหมือนกับเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ ไม่ว่าใครก็ให้ความสนใจนะคะ แม้แต่เจ้าหน้าที่นะคะก็ให้ความสนใจไม่แพ้กันค่ะ แล้วก็เป็นจุดสิ้นสุดของสวนสัตว์เล็กๆในสวนแห่งนี้แล้วนะคะฮาวายรู้สึกมีความสุขมากเลยนะคะ ที่ได้มาที่นี่นะคะ ดีใจมากๆแล้วก็คุ้มค่าค่ะ ที่รอมา2ชั่วโมงนะคะ กว่าสวนสัตว์จะเปิด ค่ะวันนี้นะคะ ฮาวายก็พาเพื่อนๆนะคะ น้องๆหนูๆหลานๆนะคะ มาเที่ยวมาดูสัตว์ป่ากัน แต่ว่าอาจจะเป็นสวนสัตว์เล็กๆนะคะ แต่มันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ทำให้เราได้เห็นสัตว์ที่ไม่เคยเห็นนะคะ อย่างหมีเนี่ยถ้าไม่มาสวนสัตว์นะคะ ก็คงไม่ได้เห็นนะคะ อย่างเสืออย่างไลออนนะคะ มันก็จะมีหลายๆพันธุ์ด้วยกันนะคะ ก็ยังเป็นตัวเล็กๆอยู่มันดูน่ารักดีนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ฮาวายหวังว่าทุกคนคงมีความสุขแล้วก็สนุกกับฮาวายนะคะ วันนี้ฮาวายไปแล้วนะคะ กับ Park EP 2สวัสดีค่ะ